สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้เขากลับมาอยู่ที่นายายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับมาตามต่อตัวเลข ให้พ่อพี่น้อง FC ที่ สนใจแนวทางตัวเลขคำนวณของยายนางนะครับผมเดี๋ยวจังใดยายนางสิบอกตัวใดสำหรับงวดนี้นะครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวทาเบิ้งนะครับตอนนี้ก็ยายนางอยู่ด้านหลังยายนางยายนาง มาบอกเลข นี่ครับผมเงินยายนางให้แล้วครับพี่น้องครับผม ยายนาง นี่ครับกำลังออกมาครับผม
เป็นหยังคือห้องแห้งจ้ะค่ะ
โอ้ยข่อยตกใจ ผมจะว่าข่อยเลี้ยวเข้าไปเห็นเจ้านอนน้ำลายพูดปากเบี้ยเหียดบ่ยายนางนี่ว่าสนอกไทย บ่ได้เที่ยพันเหืออยู่บ่ได้เที่ยแม่น้ำลายเหียดอกที่นอนหลับบางนึงหั่น จะว่ายายนางเป็นหยังน้อจะว่าเอื้อนหมู่
มันจ้ะ
สมพ่อได้ยินเสียงดัง
ว่าสิไปส่งโรงพยาบาล
ร้อนแล้วว่า หีบน้ำลายขึ้น
เอามื้อนี้มื้อตัดสินนี่มื้อนี้
จ้ะ เอาว่า
ตัดสินตัวเนาะตัวเลขงวดนี้เป็นจังไดแน่ได้เฮ็ดได้ คำนวณอีหยังไว้เรียบร้อยตัวเน้นตัวเด็ดตัวดัง
ตัวเรียกตัวรังตัวเรียวอะต
ตัวเดียวี
เด่นสี่รองหกเนาะ
เด่นสี่ร่องหกบอกว่านี่
จ้า
บนข้างล่างนี่
บน
ครับผม
รางมันจะเป็น3กับ9ตัวบ่ เด่น3รอง9ล่าง
เด่น3รอง9ล่างเนาะ
แมน บานนี้ว่าที่แม่เฮ็ดไว้นี่มันมีเลขหลายหลักเนาะนายเฮาสิเฮ็ดจังไดแต่ว่าให้เราได้เลข3ตัวนะ
ครับ เลข3ตัวปล่อยแล้ว
แม่น 346
เอ้า ความหนาไอ้ปล่อยตัวใดไว้ที่นี่
ปล่อยตัวใดไว้ดิง
นี่ค่ะ
โอ้นี่บ่ที่เขาเขียนไว้นี่บ่
เอาลองมึงดู
เอาว่างสักวันว่างโซ่ให้ FC เบิ่งสักวัน บู๊ข่อยวานมันวานผักกาด
ไม่น่าว่าจุดเต็มมาท่านค่ะ
ข่อยวานแม่นวานผักกาดว่าจะกินกับป่นกับบ่ปาน
เอาก็ปานนั้นน่ะเนาะ
หลายเนาะ เฮ็ดไหนป่ะนี่ คันมันหลายป่านนี่ฮะตัวตัดที่ตัดออกบ่หรือจังไดครับ
ว่า ตัดจังไหนบัดนี้
ฮะ
นายว่าตัดตัวใดคันตัดตัวใดออกตัวนั้นดิ
โอ้ยก็เสียเสียนั่นแหล้วเนาะสิมาถามผู้ทายจังไดเนาะ
โอ้ยน้องเฮ็ดจังไหนเนาะ
มักตัวใดเป็นพิเศษมี46นี่บ่เปลี่ยนแปลงบ่4
บ่ที่6บ่เปลี่ยนแปลง
46 72เปลี่ยนแปลงบ่แม่
บ่ เราว่าอันนี้ที่อันนี้ไว้กับอันนี้นะ
เอาตัวร่องมาแม่
7 72กับตัวรอง93 นี่
จักแม่นเว้าอีหยังมีแต่นี่บ่กับนั่นวันนี้แม่
นั่นสิบ่มี
<laughs> โอ้ข่อยย้านมันบ่นี่เด้เลขเจ้านี่
เลขงวดนี้บ่นี่ติ
บ่นี่ดิ
อันนั้น
ยัง
คันเจ้าเฮ็ดจังซี่มันบ่นั่นดอกข่อยว่าเดี๋ยวเบิ่งข่อยย้านมันนั่นก่อนสินี่อยู่เดี๋ยวนี้
ยังหัว
โอ้ยจะสิวางเลยเนาะสู แต่ว่า คือระมันใจแท้4กับ6นะงวดนี้
งวดนี้บ่4กับ6มาเนี่ย
แม่น
มาชั่ว
คันบ่มาตัวอื่นติเจ้าว่า
เบิดเท่านั้น บ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่โลด
เอา เราคือเป็นทางสัน
บัดนี้ ความการเปลี่ยนแปลงจังไดต่อไปจังไดบัดนี้แม่
บ่ ได้เปลี่ยนนี่หนู
เนี่ย
มันบ่ได้เปลี่ยนนี่นี่คันเฮาบ่เอาเลขกันหลักสองใส่น่ะเนาะ
ครับ
หลักสองใส่มันก็คือสิมีอัน2529แม่นบ่
เลขยังคงที่
แม่น
ยังคงที่บ่มีการเปลี่ยนแปลงไม่เพิ่มเติมหยังแม่นบ่
ส่วนนี้ แม่นแม่น คือว่าอันขั้นที่เพิ่มเติมก็คือ2529เท่านั้นเลขติด
25 กับ29
เออเลขติดสองน่ะให้
มันบ่มีอยู่ในนี่เด้ล่ะหั่นน่ะเขียนเติมอีกบ่
มันบ่มีแต่ว่าแม่คิดเอาเอง
ครับ
นี่
โอ้ข่อยย้านได้ต่อกระดาษออกมาอีกเด้มันสุดล่ะ
2529ป่ะแม่
จ้าจ้า 2529เออ
เดี๋ยวหนูเขียนหน้าใหม่ได้เนาะ
เอาลงมองนี่ก็ได้ตัวนาง 25
เออต่อหั่นน่ะมันเป็นเลขบนบ่
บนหรือล่างแม่ล่าง
บ่ล่างล่างล่างเออ
บนข้างล่างเออเขียนพ่ออยู่เขียนพ่ออยู่ อืม
2529เออคือเลขตัวนี้คือเลขเพิ่ม
โอ
เพิ่มมาเนาะ
ซื่อๆไหมนะ
้ มันเหลืออีกหลายมื้อเติบอยู่ที่ตัวเลขสิออกให้ข่อยเอาจอหนังมาบ่
ชั่วสิออกอีกสิ
มาเขียน
คือหวานขึ้นเถอะ
นี่ยังไง
ลูกก็ได้
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อีก6-7 มื้อจ้าแม่
อีกอาทิตย์หนึ่งบอก
จ้ะ
โอ้อีกอาทิตย์หนึง
โอ้ยโนดสูเจ้าสิเฮ็ดจังไดโทรศัพท์ก็โทรหาลูกบ่ได้
โทรศัพท์ไปไสซั่น
เอาโทรศัพท์บ่มีเสียง
บ่มี
เออใช้ได้อยู่แต่มันบ่มีเสียงแม่นาย
ครับผม
จักแม่สิเฮ็ดจังได แม่ไปให้เขา
FC ผู้เพิ่นเหลือโทรศัพท์ไอ้ปุ่มกดเก่าๆหลายๆเพิ่นก็สิส่งมาให้อยู่ดอกนี่
ส่งมาแน่เถาะ
ส่งมาให้ยายนางในเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
ผู้ใดมีโทรศัพท์ถิ่มไว้ซื้อบ่ได้ใช้ปุ่มกดปุ่มกดเน้นปุ่มกดเพราะว่ายายนาง
ยืย ให้ก็ ปุ่มกุดเลย
ปุ่มกดเพราะว่า
เขาจะไปแลกเขาจะไปแลกใครดิหัน
เรียกใครจังไดเพิ่นส่งมาให้เฮาโทรเนาะ
โอ้ยเอารูดแน่เถาะ
หึ
เอารูดแน่
โอ้ยสิแม่นอยากรูดเนาะแม่นเฮ็ดเป็นอยู่บ่นี่ความหมาย
เป็นไทย <laughs> อันของแม่น่ะคือว่ามันบ่มีเสียงเท่านั้นแม่นาย
บ่
อืม มันบ่มีเสียงเท่านั้น
บ่มีเสียง
เออ
เวลาคุยไปเขาบ่ได้ยินเฮาบ่ได้ยินเขา
แม่นแต่ว่าข่อยเว้าไปด่าไปเขาได้ยินหมด
บ่เขาเว้ามาเจ้าบ่ได้ยินเสียง
แสดงว่าลำโพง
แม่น
เอามาเดี๋ยวผมสิซ่อมให้
อ่า
เอาว่ามันเป็นจั่งใดเอา
ลำโพงขาดครับ
ลำโพงขาดซื่อ
คำพงน้ำโมกขาดเดียวแม่ไปเสีย200แล้วดิเขาบอก
เอาเจ้า
สร้างคนละสร้าง
มัน
เอา เนาะ
เดี๋ยวผมสิอันนั้นให้บ่ยาก เดี๋ยวผมซ่อมให้ได้เบิ่งรถได้ใช้รถ
โอ้ยเนาะอีดีตัวตีตี
ไฟบ่มีอยู่เถียงนาข่อยคือเงิดเจ้าแต่ใช้โทรศัพท์เฮ็ดจังได๋ข่อยมีไฟชาร์จ
เอา ก็เธอบ่แบ่งเธอเอาให้ผู้นั้นเอาให้ผู้นี้เอาให้ด้ี
โอ บ่
ชาติมองนี่หมดข่อยก็ไปมองนี่ตัว
เอาว่าแล้วก็เว้าเรื่อง power bank นี่ข่อยเปลี่ยนออกจากรถว่าเมื่อ วัง2-3มื้อข่อยเปลี่ยนออกจากรถอยู่
เอามาแม่
เดี๋ยวข่อยสิเอามาไว้ให้ ยามลงทงลงทาก็สิได้พายไปนำตัว
ตัวเนาะ
ข่อยหกก็เปลี่ยนมาเท่าไหร่ 3,200 บ่ข่อยเปลี่ยนมา
เอออันนั้นน่ะนายนั่นเด้ซื้อไม้แม่น่ะ600กับ
600มันสิไปดีหยังข่อย 3,200 พุ่นของผมน่ะ
โอ้ยเอามาเอา
ครับผม แต่ว่าสิถือไหวบ่ล่ะ
ไหว
หามสองพุ่นนี่
ยื้อกระสร้างข่อยออกไปคือเก่า
ข่อยหกเอาออกจากรถปิกอัพแหม
เอามาเอามา บ่ย่านจักเม็ดเดียงหนัก
บ่ บ่ได้เว้าเล่นนี่นี่10เกือบ 20 โลดิ
เอาอีหลีตัว เดี๋ยวเดี๋ยวใดบัดสิมา
นะ
เดี๋ยวใด
เอา
เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวมื้อฮื้อเดี๋ยวก่อนเด็กออก
แบตเตอรี่รถยนต์แหม
เออหันละเอามา
เจ้า เจ้าสิเอามาชาร์จจังไดนี่
เอานี่มันมีหมอซาดโยซาดอันน่ะซาดเทอร์โบแบงเอิ้นซาดอันอิหยังก็
แบตมันเสื่อมแล้วมันใส่ได้อยู่บ่
ใส่ได้อยู่แต่ว่ามันเข้าซาดไว้แม่น3
บ่
มื้อ 3 คืนแล้วเนาะ
อืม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 
โอเค
ตาซีดหาแซดหาซาดให้ก็ได้แม่ตามีหัวขวอยู่
ไผไผก็
แม่ตา
อืมเอา
ตามีหัวขวซาดแบตเตอรี่อยู่
เอา
นั่นก็ มีด
ว่าจังไดเนาะเฮ็ดจังไดอีกเนาะบัดนี้เนาะเลขก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมก็เพิ่มเติมมาเรียบร้อยแล้ว
บ่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมคือ2529
มากตัวใดฮะ
บ่
ยายนาง
มักที่สุดนะบ่ ข่อยสิเว้าฟังเด้อข่อยสิมักตู ปากกาข่อยเป็นหยังดิง
งวดนี้คือเน้น คักแน่แต่งวดนี้
เน้น39ติ
ว่าแม่นงวดนี้คือเน้น
เอาหนู
เน้นขาดคักแน่
เอามาดู
น่ะมันอีกแล้ว
เน้นกินขาดคือตัวนี้เด้อกุนเด้อ
อะไรค่ะ39 คือมีในนั้นบัด
39คือบ่มีใน
ไผว่าบ่มีอยู่
นี่
แม่คือไปวง72ซั่น
นี่นะ
เอาอันนี้คือ
ตัวรอง
น้องเนาะ
อืม
ตัวร่องคันว่าเน้นเด็ดขาดคันว่า
725มันมาเนาะ
ก็ฉันสิบ่แม่นยายนางวิ่ง
นะเดี๋ยวบัดนี้เด้อบัดนี้เด้อ บัดนี้เด้อว่า2529เด้อ
ครับ
25 29เพราะว่ามันเด็กติดสองอยู่ไหมนาย
อืม
มันใจคือว่าขั้นตัวนี้มาน่ะคือชั่วแม่นบ่
อืม
ชั่วคือขึ้นมากกับตัวนี้
อืม
ล่างบวกบนอะไรประมาณนี้
อืม
เอามา
โอ้
เนาะ
ครับผม
ม9ตัวนี้
อืม
เอา
เนาะ
ก็ได้เดี๋ยวตัวเลขก็ได้ปล่อยให้ยายนางนอนต่อเบื่อกำลังน้ำลายแหง่ดิบางนึง
เดี๋ยวเอ้ยเศร้านอนแล้วนาไม่จะไปฟัน
บ่
ตำมะคุ้งก็ไม่ได้กินเนาะ
แม่งวดนี้มันใจยังมาล้านเปอร์เซ็นต์
มั่นใจนี่
บ่วิ่งแม่จ้าวิ่ง
วิ่งนะบ่ก็วิ่งเก้าน่ะตัวนอนางเลย
วิ่งเก้า
โอ้ยเนาะ
อยู่ไสวิ่งเก้า
ตัวรองตัวนี้
อยู่หันอยู่ในกระดาษมันเป็นตัวร่องนี่
ใส่ดูนี่
หรือเปลี่ยนไหม
เป็น3รอง9ล่าง
โอ้โอ้นั่นน่ะ
ให้ว่าข่อยมาทายฮอดอาทิตย์นี่ข่อยสิเป็นบ้าพุ่นตัวนี่ มันเป็นแนวนี่
เอาฟันตัวเดียวด้วยแม่ FC ถาม
เอาฟันตัวเดียวได้เอา
เอาฟันวิ่งฟันวิ่ง
เอา เก้าเนาะ
ฟันวิ่ง
ฟันวิ่งเก้าเนาะ
ค่ะ
วิ่งเก้าเนาะเออเปลี่ยนใหม่แม่นบ่
อืม
ปกติเด่นสามรองเก้า
เอา
เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์
บัดนี้เปลี่ยนตัวรองมาเด่นบัดนี้ บ่
วิ่งเก้า
แม่นเอาตัวร่องมาเด่น
โอ้ยเนาะ
วิ่งเก้า
ล้านเปอร์เซ็นต์
วันเป็นลาบปลาตองแถวน้ำมุนนี่เนาะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
วิ่ง9 ล้านเปอร์เซ็นต์ผู้นี้เขียนไว้พร้อม
เออล้านเปอร์เซ็นต์เราล้านเปอร์เซ็นต์อยู่เราได้ยังยายนั่งบ่ผิดหวังหรอกเลขวิ่งเราบ่เคย
เลข
วิ่งเก้า
ผิดหวัง
วิ่งยายนั่งเดี๋ยวมันนี่นะผู้เพิ่นได้เพิ่นคือว่าเอาค่าหมาเด้อ2
มาล้านเปอร์เซ็นต์
บาทคือบ่ว่านี่
ตรงนึงมันนั่น
เนาะ เนาะ
เออเพิ่นสิให้ดอกว่าเพิ่นว่าผู้นั่น
มันถึงมันนี้ก่อน
อืม
เดี๋ยวแม่วิ่งไปนี่ไปพุ่นนี่ไป ที่สหรัฐที่อีนางนั่นมันอยู่ที่มันส่งมาให้
ครับ
5,000นะ
ครับ
วิ่งเก้าระบาดนี่39พันเต็มๆเลยดิงวดนี้
ค่ะ
อืม
โอ้ยนอกจากว่าข่อย อันให้ยายวันเอาโทรศัพท์มาเปลี่ยนให้ มันบ่มีลูกเขาก็มีข้อมูลเขาบ่ให้เฮาแม่นบ่นางจังเจ้านี่จังนางนี่แม่หนูมีอยู่มาโทรศัพท์แต่ว่าหนูให้แม่บ่ได้เพราะว่าหนูก็มีข้อมูลคันเอามาให้แม่คือว่า
ข้อมูลมีอยู่ในหัน
เออข้อมูลหนูน่ะสิลดลงหมดจ้าดติก็มีอีหนิงก็มีแต่เราบ่ให้ บ่ให้บัดนี้ก็เลยถามยายวันว่า ยายเจ้ามีโทรศัพท์บ่ไม่ข่อยแน่ข่อยได้โทรติดต่อหาลูกหา FC อีหยังข่อยประมาณนี้ เราก็ได้ไปเฮ็ดซะนี่เพราะงั้นน่ะอัน
อืม
เขาใส่หนี้เรามา10,000เราได้มาซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วเราได้เอามาให้แม่
จ้ะ
โทรศัพท์เนาะแม่ยายใส่ยายวันน่ะ สันนี่โอ้ยลูกเต้าเขาก็บ่ซอยกันบ่ซื้อใหม่คือบ่ได้เห็นบ่ล่ะ
อืม
อืม
คือนางนี่ล่ะ
ก็ถึงวันนี้เพิ่นสิ หามาให้ดอกคุณแม่ FC ใจดีหลายอยู่
แม่ก็ว่าอยู่โอ้ยเนาะมันเสียงขาดซื่อๆน่ะแหม่อันไหนเรียบร้อยหมดดีเบิดซุอย่าง
บ่มีโทรศัพท์ใช้ซื่อให้เลยบ่ยายนางเดี๋ยวนี้
ไม่ค่ะ ให้เลย
หึ
บ่มีโทรศัพท์ใช้ซื่อๆน่ะ
แม่น้ำตาไหลเลย
เป็นน้ำตาหงหน่วยพุ่นตั่ว บ่มีโทรศัพท์ใช้น่ะ
เอา
ไหลเลยน่ะ
เอา
มันบ่
น้ำตา
ที่ว่า
ได้ติด มันบ่ได้ติดต่อลูกต่อเต้าบ่แม่
แม่นที่ว่าลูกอยู่เพชรบุรีก็โทรมาแม่
อืม
ค่อยเว้านี่เขาได้ยินแต่เขาเว้ามาเขาบ่ได้ยินนะนาง
ครับ
โทรศัพท์นะ
โอ้
แต่นี่ก็ได้ว่าโอ้ยเนาะ
ยเนาะ แต่เหลือโตนเนาะยายนาง
คือบ่มีผู้ดีตนข่อยแน่ที่ลูกข่อยน่ะเขาเฮ็ดเขาให้ข่อยบ่ได้คือว่า เขามีคือนางนี่คือเจ้า
เอาง่ายๆว่าเขาบ่มีหั่นล่ะเขาเว้าจั่งซั้นซะ
บ่ให้ซื้อให้ใหม่นะฟังหันขั้น994เขามาน่ะคือข่อยเอา10,000โลดบ่
เขาให้บ่ได้ญ้อน อืม
แต่นี่ข่อยว่านะ
เอาราคา
อืม
อันนี้
หมื่นรถติ
แม่น
เอาราคาหมื่น
ที่ได้อัดเสียงอัดอีหยังประมาณนี้หลายๆอย่างแม่นบ่นาย
มันก็ตูดไปตูดมาอยู่ได้บัดนี้
ครับผมเอาตู้ดูๆให้ข่อยไล่ตาข่อยกำลังสิฮากผู้ข่อยทายนี่
สวัสดีค่ะ
อืม